อ้าวทำอะไรอยู่ครับ
อ้าว สวัสดีค่ะ มะลิดูรถอยู่ค่ะพี่
อ๋อ รถอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ คันนี้อ่าเป็นรถมาเข้าใหม่ค่ะ
อ๋อเข้าใหม่
ก็เลยดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
นี่เลย คันนี้เป็น Nissan March
อือหื อ
Nissan March ให้ทายว่าปีอะไรพี่ ตรงนี้
ปีอะไรวะเนี่ยทรงนี้ สิบหกสิบเจ็ดปะเนี่ย
น้องเพิ่งได้สี่ขวบเองนะพี่
เฮ้ย สี่ขวบเองเหรอ
สี่ขวบก็ปีสองพันยี่สิบไงคะ
โอ้
สภาพเดิมๆเลยค่ะพี่ ดูเลย สีดูพี่ดูสีนี่ ดูสี
อืม
ดูสี นี่คือสีเดิมๆจากโรงงาน สีดำแบบ
โหเดิมโรงงานเลยอ่ะ
ประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่
โหใช่
สีอ่ะ อ่า เห็นไหมไอ้นี่อ่ะเขาเรียกอะไรนะพี่
อ่ากระสาบ
กันศาสตร์ก็เดิมๆมาเลย
อือหือ
นะ แล้วก็ดูล้อเวล
โหพร้อม
ล้อเวลสี่เส้นหล่อๆล้อแม็กสี่เส้นหล่อๆ
พร้อมเลยอ่ะ
พร้อมเลย พร้อมเลยเนี่ย นี่นี่นี่
อืม
อันนี้มันหายไปนะ
อ่าฮะ
แต่ว่า
เดี๋ยวเราติดให้
หายจากเจ้าของเก่ามารีสั่งแล้ว
อ๋อ อ๋อ
สั่งไว้แล้ว ประมาณสามวัน
อ่าฮะ
เห็นไหมพี่ดูไฟท้ายดิ ทรงมันเป็นทรงใหม่ใช่ไหมคะพี่
อืม ใช่
อืม เพราะว่าถ้ามันเป็นรุ่นต่ำกว่าปีสิบสองมันจะเป็นไฟกลมๆอะค่ะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ
โอ้โห ภายในเดิมๆเลยนี่
เดิมๆเลยค่ะ เดิมๆเลยยังไม่ได้ล้างเลยค่ะ
รถเพิ่งเข้าเลยใช่ไหมเนี่ย
รถเพิ่งเข้าค่ะ
อือหือ
อ่า เป็นพวงมาลัยแต่งนะ พวงมาลัยแต่ง
อ้าวกุญแจไปไหนเนี่ย
อ้าว สงสัยรุ่นนี้ใช้นิ้ว
กุญแจไปไหนเนี่ย
ใช้นิ้วเสียบ <laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
อืม ตลกปะเนี่ย อือหือเหยียบเบรกได้เลยครับ เหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ อ่า ปล่อยมือเลยครับ เดี๋ยวมันติดเองเบรกครับ อ้าว ไม่ติดสิครับ
อ้าว
ไม่ติดครับ เพราะว่าไม่มีกุญแจมาไง
เอาใหม่
มันก็ไม่ติดไง
ก็ใช่ไงดิพี่
อ่า ก็ใช่ครับ
อ้าว
อ้าว ไมล์เท่าไหร่เนี่ย
ไม้อยู่
อืม ขอดูหน่อยเถอะ
เอาไม่ได้
อืม ขอดูหน่อย
<laughs> ไม้หกหมื่นห้า
ไหนอะจริงปะเนี่ย
นี่ไงเนี่ยหกหมื่นห้าเนี่ย ไม้ยังน้อยมากๆเลยอะ
โอ้โห ไม่เห็นเลยอะ
เนี่ย
อ๋อ
หกหมื่นห้าชัดยัง
แม่คิดว่าจะไม่ให้ดู
ให้ดูสิ แล้วก็ปกติแล้วอันนี้มันไม่มี
ใช่ครับ
นะคะอันนี้ใส่มาเสริมนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ
อือหือ
อ่าอาจจะปวดมือหน่อยนะคะ เวลาเปิดกระจก <laughs> ปวดแขนจะปวดแขนหน่อยนะ เพราะเป็นรุ่นเขาเรียกเป็นรุ่น standard ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ่า บอกพี่บอกยัง อันนี้คือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ
โอ้เบาะเดิมๆเลยอ่ะ
ยังไม่ได้สปา แต่ว่าเบาะเดิมๆไม่มีขาดเลยดูสิ ไม่มีช้ำเบาะไม่ช้ำเลย
อืม
เปิดประตูหลังได้ไหมอ่ะ เปิดประตูหลัง นี่แฮชแบ็ก นี่
โอ้โห
เปิดดูข้างในได้ไหมอ่ะ
ได้เปิดได้เลยครับ
อ่า
ระวังเจองูนะ
อุ้ยงูเปล่าอ้าย
อือหือ งูไม่มี
อันนี้อะไรอ่ะ
มีแต่แม่แรง
แม่แรง
มีแรงกับอุปกรณ์
แม่แรงกับ อ่ายางอะไหล่ครบนะคะ
อย่างอะไร
โอเค อันนี้คือสภาพยังไม่ได้ล้างเลย
ห้องเครื่องเป็นไงเนี่ย โอ้โห เดิมๆเลยอ่ะ ห้องเครื่องอ่ะ
อ่า
ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนี่
ยังเลยพี่ แต่พี่ดูความมันแห้ง ไม่เยิ้ม
ทำให้ไหมเนี่ย
ดูเลยคะ ล้างเลยคะพี่ ต้องล้างทำความสะอาดอยู่แล้ว
อืม เดิมจริง
เดิมจริง
และอีกอย่างนะ ประหยัดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ประหยัดด้วยนะ
ประหยัดด้วย
โอ้โห
แบบปีหกเจ็ดนะคะ
แบตเพิ่งมันหมาดนี่เองเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เดิมเดิม
อืม เดิมจริงๆอ่ะ
สะอาดเอี่ยมนะคะพี่
ใช่ อือหือ
ไฟก็
โอ้ไฟยังสวยเลยอ่ะ ภาษีขาดปะเนี่ย
ภาษี วันนี้วันที่วันนี้มารีรีวิววันที่สิบสี่กรกฎานะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งพรุ่งนี้ วันที่สิบห้ากรกฎาคมภาษีขาดแล้ว
เออ
แต่เราต่อให้นะคะต่อให้ถึงปีหน้าเลยคือปีหกแปดเลย
โอ้โห อือหือ
อ่า
คุ้มโคตรเลยอ่ะ คุ้มขนาดนี้นี่
คุ้มไหมคะ
ราคาน่าจะต้องสูงแน่เลยเนี่ย
ราคา อ่า จะบอกยังไงดีอะ ถ้ามันเป็นเกียร์ธรรมดาขนาดเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ปีสองพันยี่สิบนะ
อือหือ
มันก็เกือบเกือบสองแสนนะคะพี่
เพิ่งจะสี่ขวบเองอ่ะ
สี่ขวบเองอะ มันเกือบเกือบสองแสนเลยนะคะใกล้ๆสองแสนเลยนะ
อือหือ
แต่มะลิให้ไม่ถึง
สักแสนแปดปะ
ไม่ให้ค่ะ
แสนห้า
ไม่ให้ค่ะ
แสนสามปะ
ไม่ให้
โอ้โห ปวดหัวเลยตอนเนี้ย
ราคาคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาริขอทวนนะ คันนี้นะคะเป็น Nissan March นะคะ ปี สองพันยี่สิบ
อือหือ
เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อ่ะมาริเมื่อกี้มาริลืมบอกเครื่องเนาะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง
ครับ
เป็น Eco ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ่า คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
โอ้โห
โอเคไหม
สามเก้า
ราคานี้ ต่อภาษีพรบให้เรียบร้อย
โอเคนะ
อ่า
เอ๊ะแต่ไหนๆก็ทั้งทีแล้วว่ามันต้องมีอะไรพิเศษหน่อย
เอาอะไรดีอ่ะ
อ่าเอาอะไรดีอ่ะ
อ่ะ ให้เลย โอนให้
โอ้โห
หนึ่งโอนให้ สองน้ำมัน หนึ่งพันบาท
โอ้โห
อ่า ปีสองพันยี่สิบ
โอ้โห
ราคาเท่านี้ แถมจัดโปรให้อีก
อือหือพัน
ภาษีพรบหกแปด
โอ้โห
เอาไหมคะ
โอ้พันหนึ่งนี่วิ่งได้ไกลเลยเนี่ย
ไกลดิคะ ประหยัดน้ำมันอ่ะ
สี่ร้อยห้าร้อยโลเลยอ่ะ
อ่า ใช่
ไกลกว่านั้นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คุ้ม
คุ้มไหมคะ คันนี้คุ้มเลยอ่า
คุ้มจริงคุ้มจริง คุ้มจริงแม่
อ่ะ ต่อไปนะคะ หากสนใจนะ สามารถติดต่อมารีได้ที่นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสองห้า ห้าห้าหนึ่งเก้า หรือสามารถ
อ๋อ
add Line มารีได้ที่ mariviva นะคะ ใต้ล่างได้เลยค่ะ อ่ะ แล้วก็มารีจะบอกว่า เมื่อเมื่อวันก่อน มีลูกค้า มีน้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่ง บอกว่าให้มารีอ่ะ ใส่เสื้อ อะไร ใส่เสื้อ ใส่เสื้อบอล
อ่า
รีวิว ขอสปอนเซอร์ด้วยค่ะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะให้ใส่ค่ายไหนอ่ะ ต้องบอกระบุมาแล้วก็ขอสปอนเซอร์ด้วยนะ
แล้วแล้วนี่ค่ายไหนเนี่ย
อันนี้เป็นสายบิ๊กไบค์ค่ะ
อืมสายบิ๊กไบค์
ใช่ค่ะ เป็นสาวบิ๊กไบค์อ่า โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามมารีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆเข้ามานะคะสำหรับวันนี้มารีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ